สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับเกม Hollow Knight นะครับ part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของฉากที่ผมเก็บตกแล้ว เรามาจะเก็บอ่าเราจะมาเก็บตกฉากจบอีกฉากหนึ่งนะครับที่ค้างคากันไว้ อย่างที่คราวที่แล้วผมจบแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รอบนี้ผมก็เลยมาจบแบบดีๆนะครับ เราใช้ Shaman Stone เพื่อที่จะโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ แบบแรงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ Spell Twister นี่ก็ใช้ soul น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้การร่ายเวทนี่ดีขึ้นมั้งครับประมาณนั้นนะ แล้วก็การโจมตีเป็น Mass of Pride นะครับ น่าจะเกี่ยวกับการโจมตีไกล แล้วก็โจมตีแรง ประมาณนั้นนะครับ อยู่แค่นี้เองอฉากนี้ครับผมเล่นก่อนที่จะไปเล่นเอ่อ Path of Pain ก่อนที่จะไปจัดการกริมนะครับ ก่อนที่จะไปจัดการโคลอเซียมด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมอัดไว้ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า มาลุยเลยนะครับ เจอกับ Hollow Knight โอเค Path of Pain นะครับ ตอนจบจะเป็น Hollow Knight นะครับ ตอนเด็กอยู่กับพ่อเรานะครับ ถ้าถ้าถ้ามีมีน้องคอมเมนต์บอกมานะ ประมาณนั้นนะ โอเค ไป ลุยเลยดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ ฟันฟันเน้นฟันฟันเร็วๆนะครับ ก็โอ้ ก็จะพะโอ้ <laughs> โดโอ้ย โดนใหญ่เลย โดนอย่างเดียว โอเค หลบไม่ยาก หลบไม่ยาก โอ้ หลบไม่ยาก โอ้ย โดนทุกดอกครับผม แล้วบอกเก่ง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น โอเค มันละ มัน มันทำร้ายตัวเองนะครับ เราก็ เอ่อ เราไม่ทำร้ายตัวเองนะ เราช่วยตัวเอง <laughs> โอเค อุ้ยอุ้ย ไม่รู้ Hollow Knight เขาเครียดอะไรนะครับ เอาละ อีกสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เรามีเลือดอยู่นิดเดียวนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย อย่าประมาทนะครับ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็ประมาทไปก็ตุยอยู่ดี โอเค หลบประมาณนี้แล้วก็ลุยเลย อีกที เอ่อ ฮะ dash ไป dash ไป หลบ โดด แทง โดดแทง หลบ โอเค อย่างนั้นล่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ dash หลบนะครับ อย่าเดินหลบนะ แล้วก็ค่อยๆตอดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็จะผ่าน เราไปหลักๆที่ The Radiant แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าพูดถูกอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ เฮ้ย นี่ไง มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว Hornet โอเค กระจูเก <laughs> เอาละครับผม ลุยเลยนะครับ โอเค มาถึงก็ซัดก่อนเลย มาถึงก็ซัด ซัดก่อนเลยนะครับ โอเค หลบแสง หลบแสง หลบแสงก็ซัดต่อเลย dash หลบนะครับ dash หลบ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหจะรอดเลยวะเนี่ย โอเค ใส่ไป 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 ต้องระวังนะครับ ระวัง เอ่อ ทางขวา ไม่ยากนะ กระโดดแล้วก็ dash หลบเอานะครับ เรา เรา dash หลบเอา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำ damage เลย ใจเย็น ใจเย็น เราขอหลบก่อนแล้วกันนะครับ โอกาสมันมีไม่บ่อยนะครับ มันมี โอเค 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 นั่นแหละ เราใช้ Shaman Stone ต้องขอบคุณ Shaman Stone นะครับ ที่ทำให้เราโจมตีเวทได้แรงขึ้นนะครับ มาก ๆ เลย เอาละโอเคขึ้นไปเลย เอ่อผมจะใช้ตัวเองอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้จังหวะมาแบบนี้เราก็ซัดซัดไม่ต้องนับเลย โอเคแล้วคอยหลบเอา อยู่ตรงนี้เราจะมีโอกาสที่จะหลบได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็คอย dash หลบ โอเค แบบนั้น ไอ้ตัวนี้เวลามันมาเห็นไหมฮะมันจะติดพวกไอ้ pattern ที่เราเหยียบอะครับทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะ เฮ้ย แสงแสงระวังดีๆ มองมองแสงเล็กก่อน มองแสงเล็ก แล้วก็หลบไป นิดนึง โอเค มาแล้ว มาแล้ว แบบนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง ใจเย็นนิดนึง โอเค เฮ้ย เฮ้ย เอาละปึ๊บ อืม โอเค เอาละได้อยู่ ได้อยู่ ไม่น่ายาก ไม่ ไม่น่ายาก เอ่อ อาจจะเสียเวลานิดนึงครับผม เพราะเราเน้นปลอดภัย เราค่อยๆทำ damage ทีละนิดทีละนิดก็พอ โอเค เอาละตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆโดดแล้วก็ dash หลบได้ เอาละมองแสงเล็กนะครับ หลบแสงใหญ่ เราอยู่ตรงกลางเราจะมีโอกาส ตอนนี้ก็พอได้อยู่ นิดนึงนะครับ นิดนึง นิดนึงก็ยังดี โอเคเขาจะพ่นแสงทีสามครั้งเท่านั้น ไอแสงที่ออกมาจากตาเขาอ๋อ ตรงนี้สบายเลยนะ เอาละหลบแค่นี้ก็เหลือเฟือ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห <laughs> จังหวะ จังหวะ โอเค เฮ้ย โอ้โห โดน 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 โอเค ซัดเลย ซัดเลย เอ่อ หาโอกาสฮิวนะ หาโอกาสฮิว โอกาสที่เราจะฮิวได้ โอกาสไหนวะ นึกไม่ออกครับ โอเค ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เราอยู่ข้างล่างนะครับ มันอยู่ไกลจากเรา เฮ้ย ขึ้นมาอุ้ย ต้องขึ้นนะ ต้องขึ้นแล้ว มันอยู่ข้างบนแล้ว มันอยู่ข้างบนแล้ว ระวังมองแสงก็พอ มองแสงเล็กนะครับ ค่อยๆขึ้นหลบไป มันอยู่ข้างบน เฮ้ย วิญญาณ ดูวิญญาณของพวกพวกเราหรือเปล่า มารอกันเต็มเลยนะครับ เหมือนจะมาร่วมให้กำลังใจเรายังไงก็ไม่รู้ โอเค เราขึ้นไป เราขึ้นไปเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โดด อุ้ยอุ้ย โดดไปเลย โดดไปเลย เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ ยังไง ยังไง ล่วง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  ล่วง เฮ้ย หูทีเดียวเลย เฮ้ย แล้วทำไมเราน่าเครียดอย่างนั้นนะ เฮ้ย Hollow Knight อุ้ย ง้าง ง้างอะไรอะ เรากลายเป็น อุ๊ย ฟันได้ครับ กดฟันได้เลยนะครับ กดฟันนะ โอเค โอ้ อุ้ย โอ้โห เหมือนเราเป็นร่างความมืดนะครับ โอเค แทนที่เราจะกลายเป็นภาชนะนะครับ เราก็จัดการภาชนะซะเลยนะครับ ยังไงสิ นั่นไง เอ่อ ถ้าจบแบบแรกเนี่ย เราจะกลายเป็นตรงนี้แทนนะครับ เราจะคอยปกป้องสถานที่แห่งนี้แทน แต่ตอนนี้จบแบบที่สอง เราระเบิดตรงนี้ทิ้งเลยนะ โอ้โห โอเค ความมืดได้หายไป แล้วที่นี่คือที่เราระเบิดเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย ฮอร์เน็ต เฮ้ย ไม่นะ ฮอร์เน็ต โอ้ย โอเค เธอปลอดภัยนะครับ เอาแล้วเราอะ โอ้โห ไม่ว่าจะจบแบบไหนเราก็ไม่รอดนะครับ แต่จบแบบนี้เราไม่ต้องไปเป็นภาชนะต่อ เราปลดปล่อย นี่คือดวงวิญญาณนะครับ น่าจะเป็นดวงวิญญาณของอัศวินแมลงที่เคยมาต่อกรกับสถานที่แห่งนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนี่ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมที ผมอยากจะเข้าใจบทสรุปเหลือเกิน อือหือ เหมือนดวงวิญญาณหายไปครับ เราน่าจะปลดปล่อยดวงวิญญาณจริงเหรอครับ โอ้ จบแบบนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน ไม่มีความฝันอีกต่อไป โอเค โอ้โห ทีมเชอรี่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ